Mouth organ หรือที่เขาเรียกว่าโมนาลิก้านะ นี่นี่นี่ โมนาลิกา บอกเลยว่า Made in China ซื้อมาโดยไม่ทราบหรอกว่าอ๋อมันมีคอร์ดด้วยนะ มันต้องมีคอร์ด A คอร์ด E คอร์ดอะไรอย่างนี้ ดุยๆซื้อมา แล้วยังเป่าไม่เป็นอีก ก็เลยต้องเปิดดูใน YouTube นี่แหละ โอ้เขาสอนวิธีการเป่า อันนี้ที่จริงมันเป็นอันที่สอง เคยมีมานานแล้วสมัย 30 กว่าปีนู่น เป่าส่งเดชเลยอ้าวพอมาเปิดดูใน YouTube อ๋อ เขาบอกว่าเวลาเป่าต้องทำปากจูๆแล้วก็ยิ้มมุมปากหน่อยๆ เพื่อให้เป็นเสียงเดียว ไม่ใช่เสียงออกมาหลายเสียงนี่ แล้วก็วิธีเขาต้องดูว่าเป่าด้านไหน อันนี้ต้องเขาเรียกว่าด้านตัวน็อตใช่ไหมมันมีตัวผู้กับตัวเมียต้องด้านหน้าด้านหน้าเป็นอย่างนี้นี่ไม่ใช่ด้านหลัง แล้วการเป่าเริ่มเรียนรู้หน่อยๆแล้วว่าตรงกลางก็คือโด อันนี้แสดงว่าเสียงออกหลายรูจะไม่เพราะเราต้องพยายามที่จะทำปากให้จูๆแล้วมีเทคนิคการจับต้องจับแบบอย่างนี้เขาสอนนะดูตาม YouTube เขาสอนว่าต้องจับอย่างนี้แล้วมืออันนี้จะเริ่มเพิ่งเริ่มนะคะอันนี้เสียงไม่เพราะนะแล้วก็จะพยายามทำเสียงให้ออกเป็นเสียงเดียวให้ได้อันนี้ขั้นเริ่มต้นต้องฝึกหน่อยยังไม่ดีคราวต่อไปจะดีกว่านี้